โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเว็บไซต์หาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับสำหรับเว็บนี้เป็นเว็บที่เพิ่งมาใหม่เลยนะครับ แล้วก็เว็บนี้เนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกนะครับ เขามีแจกเงินให้ฟรี 20 บาทเนาะมีการเช็คอินนะครับ แล้วก็แจกอุปกรณ์ให้ฟรีอีก 1 ตัวด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจเนาะอยากจะเข้ามาเล่นมาลงทุนกับเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยสามารถที่จะลองสมัครเข้ามา แล้วก็ศึกษารายละเอียดต่างๆ ได้จากคลิปนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถมาสมัครเล่นกันดูได้นะ โดยในส่วนของวิธีการสมัครเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วเนี่ยให้เพื่อนกดตรงไหนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้นะครับกดสักที่หนึ่งเนาะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนไปกดคำว่าลงทะเบียนนะครับ หลังจากกดเข้ามาที่ลงทะเบียนก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบ แล้วก็ยืนยันโค้ดตรงนี้นะครับ เอาโค้ด4ตัวตรงนี้มากรอกใส่ แล้วก็กดลงทะเบียนแค่นี้เองนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการสมัครกันเข้ามาเสร็จเนาะ ก็ให้เพื่อนมาลองกดตรงคำว่าของฉันนะครับ จะเห็นว่ายอดคงเหลือของเพื่อนเนี่ยจะมี 20 บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยที่ของผมเป็น 21 บาท เพราะว่าผมมากดเช็คอินนะครับ การเช็คอินก็รับวันละ 1 บาทเนาะ ก็อย่าลืมมากดกันด้วยนะครับ ซึ่งเว็บนี้นะครับสายฟรีสามารถเล่นได้นะครับ เพียงแค่เพื่อนสะสมเงินครบ 100 บาทขึ้นไป สั่งถอนเข้าบัญชีธนาคารได้เลย ไม่มีการหักค่าธรรมเนียมด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ก็ตรงนี้นะครับเขาจะเขียนไว้ว่าถอนเงินขั้นต่ำ100 บาทนะครับ ค่าธรรมเนียมการถอนไม่มี แล้วก็ลงทะเบียนได้ 20 บาท เช็คอินได้วันละ 1 บาท เชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนลงทุนก็ได้คนละ 20 บาทนะครับเว็บนี้เนี่ยสามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะ ใครที่อยากจะเชิญเพื่อนนะครับ กดมาที่กล่องของขวัญนะครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์เชิญนะครับ จะได้รายได้ 4-7% ต่อวันนะครับ แล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นให้ 3 ระดับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่เนี่ยก็ลองกดเข้าไปดูนะ เขาจะแจกอุปกรณ์ให้ฟรีนะครับ อยู่ในตรงนี้นะครับ ช่องที่2เนาะ ให้เพื่อนทำการกดเข้ามานะครับ นี่จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาจะแจกให้ฟรีนะครับ แล้วก็มันก็จะทำเงินให้กับเราเนี่ยอัตโนมัติ 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้จะทำเงินให้เราได้สูงสุด 180 บาทเนาะ ก็จะได้วันละบาททุกวันเป็นระยะเวลา 180 วันนะครับ ซึ่งเป็นของฟรีนะครับ รายได้เนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะ ก็สำหรับเว็บนี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเน้นสำหรับสายลงทุนนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูว่าสายลงทุนเนี่ยมันมี การลงทุนเท่าไหร่บ้างเนาะเราก็กดมาที่หน้าแรกนะครับนี่ การลงทุนขั้นต่ำนะครับอยู่ที่300 บาทนะสำหรับการลงทุนซื้อเครื่องขุดอันแรก300 บาทเนี่ยเราจะใช้เวลา4วันนะครับพอครบ4วันแล้วเนี่ยเราจะได้เงินทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่420 บาทประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีแบบ600แบบ 1,200 2,400 4,800 9,600 นะครับไปจนถึง 90,000 เลยนะครับผม ก็เพื่อนๆลองมาเลื่อนดูได้นะแต่ละตัวก็จะมีบอกอัตรา ปันผลกำไรแต่ละวันนะครับแล้วก็จะมีบอกพวกที่เป็น ค่าใช้จ่ายในการลงทุนนะครับรายได้ทั้งหมดเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเขามีเขียนบอกไว้หมดแล้วนะครับตรงนี้ถ้าใครอยากจะ ลงทุนเนาะก็ง่ายๆนะครับกดไปที่เติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับนี่กดเข้ามาหลังจากนั้นเราก็เลือกจำนวนเงินที่เราจะลงทุนนะครับ ก็เลือกไปอย่างเช่น300แบบนี้ นะครับผมหลังจากนั้นก็กดเติมเงินด้านล่างนะครับ ก็จะมี QR code เด้งขึ้นมาแบบนี้เลยให้เพื่อนทำการสแกน QR code นะครับแล้วก็รอเงินเข้านะครับซึ่งถ้าเกิดเงินไม่เข้าอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อหาแอดมินได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีบันทึกให้ดูด้วยนะว่า เราทำการอัปโหลดสลิปหรืออะไรยังไงหรือยังนะครับ ต่อมานะครับการถอนเงินเราลองกดไปดูที่การถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยถอนได้24ชั่วโมง7วันเลยนะครับไม่มีเสาร์อาทิตย์เนาะแล้วก็ขั้นต่ำ100 บาทไม่มีการหักค่าธรรมเนียมด้วยถือว่าเป็นเว็บที่ดีมากๆนะครับส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างดีเลยนะครับตรงนี้ถ้าใครที่เป็นสายลงทุนแล้วอยากจะเล่นเว็บไซต์ที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ยผมก็แนะนำเว็บนี้เลยนะครับผม โดยรวมมีประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บ anchor.vip เป็นเว็บหาเงินออนไลน์มาใหม่นะครับใครที่สนใจก็มาศึกษารายละเอียดต่างๆได้จากคลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ